สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายมหิศรจิตมั่น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1ครับ
ผมนายเทวิตบุญเลยอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1ครับ
ผมนายประพังกรสมหมายอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1ครับ
ผมเด็กชายปราทิพย์สุสานคีรีอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1ครับ
พวกเราฐานผ้าขี้ริ้วห่อทองครับ
วัตถุประสงค์ของฐานการเรียนรู้ของฐานผ้าขี้ริ้วห่อทอง 1. เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักขยะทั้ง 4 ประเภท และหลักการ 3R 2. เพื่อให้ผู้เรียนรู้วิธีคัดแยกขยะได้อย่างถูกต้อง 3. เพื่อให้ผู้เรียนได้สร้างผลงานจากขยะ พี่ๆน้องๆรู้จักขยะทั้ง 4 ประเภทหรือเปล่าครับ ขยะประเภทที่ 1 ขยะเปียก คือขยะที่มีกลิ่น มีความชื้น และเน่าเสียได้ง่าย เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ 2. ขยะอันตราย คือขยะที่มีสารเคมีหรือมีสารปนเปื้อน เช่นถ่านไฟฉายและภาชนะใส่ยาฆ่าแมลง 3. ขยะทั่วไป คือขยะที่ไม่เน่าเสียและไม่เป็นอันตราย เช่น ขวดน้ำ ซองขนม 4. ขยะรีไซเคิล คือขยะที่สามารถนำกลับมาใช้หรือกลับมาแปรรูปใหม่ได้ เช่น ขวดน้ำ กระดาษ
หลักการ 3R Reduce Reuse and Recycle Reduce ลดการใช้ เช่น ใช้ถุงผ้าเพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก Reuse ใช้ซ้ำ เช่น แก้วน้ำ Recycle นำกลับมาใช้ใหม่ เช่น นำขวดน้ำมาทำเป็นแจกัน ถังขยะแต่ละสี 4 สีมีดังนี้ 1. ถังขยะสีเขียว คือถังขยะที่สามารถย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหาร กิ่งไม้ และขยะอีกมากมายที่สามารถย่อยสลายได้ 2. ถังขยะสีเหลือง คือถังขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น ขวดน้ำและกระดาษ 3. ถังขยะสีน้ำเงิน คือถังขยะที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น ถุงขนมและซองพลาสติก 4. ถังขยะสีแดง คือถังขยะที่เป็นอันตราย เช่น แบตเตอรี่และภาชนะที่ใส่สารเคมีต่างๆครับ
มีการคัดแยกขยะแต่ละประเภทได้อย่างถูกต้องตรงตามประเภทของขยะ ขยะที่ไม่สามารถใช้งานได้ ได้มีการนำไปทิ้งลงในถังขยะแต่ละสีได้อย่างถูกต้องตรงตามประเภท ขยะบางส่วนสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยใช้หลักการ 3R หากเราทุกคนทำได้ครบทั้ง 3R ก็จะสามารถช่วยลดปริมาณขยะ และลดการสร้างมลพิษให้แก่โลกครับ สิ่งที่ได้รับความรู้เกี่ยวกับประเภทขยะ 4 ประเภท เช่น ขยะเปียก ขยะทั่วไป ขยะอันตราย ขยะรีไซเคิลครับ หลักการ 3R สามารถคัดแยกและนำขยะไปทิ้งลงในถังขยะแต่ละสีได้อย่างถูกต้อง และนำขยะบางส่วนนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยใช้หลักการ 3R นอกจากช่วยลดปริมาณขยะลงได้แล้ว ยังช่วยลดการใช้ทรัพยากร ใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่า อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และยังคงเป็นวัฒนธรรมไทยอันดีงาม ในเรื่องการใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่าด้วยครับ
ศาสตร์สากลเรื่องประเภทขยะทั้ง 4 ประเภท ได้แก่ขยะเปียก ขยะทั่วไป ขยะอันตราย และขยะรีไซเคิล วิธีการคัดแยกขยะและถังขยะแต่ละสี ศาสตร์ท้องถิ่นนำความรู้ชาวบ้านเรื่องการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ เช่น การทำแจกัน การทำกระถางดอกไม้ ศาสตร์พระราชา ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ ทำตามลำดับขั้นตอน และรู้จักประหยัดครับ
พวกเราขอจบการให้ความรู้เพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ